ออกรถกับ Jack เป็นยังไงบ้างครับผม
เงินดาวน์ถูก
ครับผม
ได้ตามโปรที่แจ็คให้มาเลย
ครับผม
ดีน้องแจ็ค take care ดีครับ ใครต้องการจะออกรถมาหาน้องแจ็คได้เลยครับ
มาได้ ได้เลยครับ สวัสดีครับพี่รณชัยตอนนี้แจ็คอยู่กับคุณลูกค้าของแจ็คนะครับผมวันนี้เรามีส่งมอบ1คันนะฮะเป็นรุ่น
สวัสดีครับ
LDA นะครับผมโปร 8,900เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับผมพี่รณชัย
ครับ
ครับผมออกรถกับแจ็คเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ ออกรถกับแจ็คเนี่ย เงินดาวน์ถูก
ครับผม
ได้ตามโปรที่แจ็คให้มาเลย
ครับผม
ดีน้องแจ็ค take care ดีครับ
ขอบคุณครับ แล้วในส่วนของการจ่ายไฟแนนซ์ของพี่รณชัยซื้อคนเดียวไม่ค้ำจริงไหมครับ
จริงครับ ซื้อคนเดียวเลยครับ ไม่มีคนค้ำครับ
ครับผม แล้วก็ในส่วนของการบริการของแจ็คเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ดีครับแจ็คบริการดี take care ดี มาได้เลยครับ
ครับผม
ใครต้องการจะออกรถมาหาน้องแจ็คได้เลยครับ
มาได้ ได้เลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมใครอยากได้นะฮะแจ็คก็จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมพร้อมอุปกรณ์ครบชุดเลย ใครสนใจสามารถโทรหาแจ็คโดยตรงได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปส่งมอบนะครับผมของรถพี่คุณรณชัยนะครับผมกับ LDA สุดหล่อคันนี้สีเทาแลมโบกันดีกว่าครับ ขอบคุณนะคร
ครัั
บ
บ